สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาปลูกหอมแบ่งนะคะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกส่งหัวพันธุ์มาให้ค่ะ เป็นหัวพันธุ์หอมแบ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการปลูกลงดินค่ะ ก็จะปลูกแบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆสไตล์ของบีคือไม่มีสูตรนะคะ ปลูกปลูกขุดขุดถมถมรดน้ำเช้าเย็นเดี๋ยวก็ได้ทานค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ปลูกแบบง่ายๆ เดี๋ยวก็ เอามาแยกแยกหัวแบบประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องบ่มอะไรเลยนะคะ ของบีนะก็คือ ประมาณนี้แล้วก็ เอาลงปลูกเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ทำอะไรก็ได้ค่ะทำให้ให้มันง่าย ไม่ต้องยุ่งยาก เราแค่เราขยันหมั่นดูแลเขารดน้ำเช้าเช้าเย็นบำรุงรดด้วยน้ำหมักบ้างอะไรบ้างก็เดี๋ยวก็ได้ทานค่ะ หอมแบ่งของช่องย่าจ๋านะคะ ช่องย่าจ๋าได้ทำ สบู่ปลอดสารแชมพูปลอดสาร ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจแชมพูปลอดสารสบู่ปลอดสารก็ ติดต่อไปทางช่องทางช่อง YouTube ของป้าได้ไอของย่าได้นะคะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกค่ะ ซึ่ง บีได้สั่งมาใช้ใช้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าปกติบีใช้แชมพู ยี่ห้อต่างๆนี่คือบีเป็น ภูมิแพ้ค่ะ แพ้จะแพ้จะคัน แต่ใช้ แชมพูที่ย่าจ๋าทำคือย่าจะทำแบบปลอดสารนะคะ ด้วยสมุนไพรพื้นบ้านที่ย่าจ๋ามีใน บริเวณบ้านค่ะ แล้วก็ใช้ดีมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อทาง ช่องทางของย่าได้นะคะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกค่ะ มาค่ะ มาเริ่มปลูกหอมแบ่งกันเลยนะคะ เรามาแยกกันก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ วันก่อนได้สั่งแชมพูของย่ามาใช้ แล้วทีนี้ย่าก็แถมหอมแบ่งมาให้ น่ารักมาก นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้มีหอมแบ่งไว้ทาน แล้วก็จะเก็บไว้เป็น ชุดพันธุ์ต่อไปได้ มีชอบทำแบบไม่ใช้ถุงมือ ถ้าว่าใส่ถุงมือทำนี้ มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยสะดวก มันไม่ค่อยถนัด อันนี้ปลูกไว้ในเข่งค่ะ ปลูกไว้ในเข่งหรือว่าในกระถางเล็กๆก็ได้ทานค่ะ เล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงนี้ผักแพงค่ะ ปลูกไว้ทานเองประหยัดแล้วก็ปลอดภัยด้วย ปลอดสารด้วย ประหยัดได้เยอะเลยค่ะ ของบีนี้ถ้าไม่ต้องทานเนื้อจำพวกเนื้อคือไม่ต้องไปตลาดเลยค่ะ ผักก็ปลูกทานเอง ไข่ไก่ก็มีเลี้ยงไก่เลี้ยง อันนี้เมื่อกี้บีรดน้ำเอาไว้รอบหนึ่งแล้วนะคะ ในในในเข่ง ของบีผักในแปลง ทุกอย่างปลูกแบบง่ายๆ ที่เป็นเมล็ดก็โรยๆค่ะ โรยบางครั้งโรยหมดซองเลยขึ้นเยอะมาก อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ขวางไว้แบบนี้เดี๋ยวก็ได้กินรดน้ำเช้าเย็นค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลูกหอมแบ่งนะคะ รอวันเจ้าเติบโตค่ะ เดี๋ยวก็ไปเก็บกวางตุ้งกันต่อเลยนะคะ
เอาเอามาทอดได้ไม่เลย